เขาติดป้ายตัวเนี้ยมานานยังอะครับพี่
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ประมาณสอง
ประมาณเกือบถึงอาทิตย์แล้ว
อ่า เขาติดทำไมอะพี่
เขา ไม่รู้นะ ตัวเล็กๆผอมๆปีนทำเองทุกอย่างเลย ขึ้นไปแล้วก็จะขึ้นตอนประมาณกับสองทุ่ม
อ๋อ
ทำเองหมด
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช้ใครทำเองติดเองหมด
เขาติดป้ายตัวเนี้ยมานานยังอะครับพี่
สักพักหนึ่งแล้วค่ะ
ประมาณสอง
ประมาณเกือบถึงอาทิตย์แล้ว
อ่า เขาติดทำไมอะพี่
เขา ไม่รู้นะ เขาเป็นเหมือนคนแบบค่อนข้างจะแบบ ประสาทอ่ะ
อ่ะ
เขาอยู่คนเดียวผู้หญิงคนเนี้ย
เป็นอายุประมาณเท่าไหร่ผู้หญิงคนเนี้ย
ประมาณเกือบห้าสิบ
คนเดียวอยู่คนเดียว
อยู่คนเดียว
อ่าเวลาเขาไปติดเขามาติดตอนกี่โมงอะพี่
ประมาณสองทุ่มปีนขึ้นไปติดเลย กลางวันเขาจะไม่ออกมาเขาจะออกมาช่วงตอนกลางคืน
ก็คือเขาปีนขึ้นไปติดเองเลย
ใช่ ปีนทำเองหมดทุกอย่าง
ผู้หญิงนี่นะ
ใช่ ตัวเล็กๆผอมๆปีนทำเองทุกอย่างเลย ขึ้นไปแล้วก็จะขึ้นตอนประมาณกับสองทุ่ม
อ๋อ
ทำเองหมด
เฮ้ย
ไม่ไม่ใช้ใครทำเองติดเองหมด
เขามีอะไรมาคุกคามเขาป่ะถึงเขาเขียน
เขาน่าจะมีนั่นแหละ แต่เราก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรยังไงกับใคร เพราะว่าเห็นเขาติดแบบเนี้ยเพิ่งจะมาติดเนี่ยเกือบถึงอาทิตย์นี่แหละ คนเขาก็มาถามพี่ก็ไม่รู้ว่าปกติเขาไม่สุงสิงกับใครไงประมาณทุ่มทุ่มกว่าๆเงี้ยเกือบสองทุ่มเขาจะออกจากบ้าน แต่ถ้ากลางวันเนี่ยเขาจะไม่ออก
อ่า
แต่ว่าถ้าคนแถวเนี้ยเขาจะรู้ว่าแกเขาบอกว่าแกเป็นคนโรคประสาท
อ๋อ
อยู่คนเดียวไม่ยุ่งอะไรกับใครแบบเนี้ย ที่ถามคนแถวนี้นะที่เขารู้
แต่เขา แต่ก็ไม่มีใครมาคุกคามแกในหน้าบ้านอย่างเงี้ย
ๆก็ไม่มีนะหน้าบ้านก็ไม่มีแต่ว่าที่โค แต่เขาเขียนพี่ก็ไม่รู้แต่ว่าถ้าคุกคามก็ไม่มีไม่มีใครมาคุกคามอะไรแกนะ
น้องเห็นป้ายนี้มานานยัง
มาก็ได้สักพักเป็นอาทิตย์แล้ว
อ่าแล้ว เขาเป็นอะไรอะ บ้านเนี้ย
อย่างผมไปส่งของ อย่างเงี้ย ผมก็รู้สึกแบบว่ามันน่ากลัว เขาอยู่หมกใน ตัวอยู่แต่ในบ้านไง ผมก็แบบ
อา
มีส่งของผมก็ไม่กล้าหันหลังเหมือนกัน ผมก็ไม่รู้เขาจะทำอะไรผมบ้างไง
อาเราก็
มีเวลาไปส่งเขาก็แบบทำตัวแบบแปลก ๆ อะ ใช่ แล้วบ้านอยู่แค่นี้เวลาสั่งของก็ จริง ๆ ออกมาก็ได้ อะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วถามว่าเขาสั่งก็ไม่ผิดหรอก แต่ก็แบบ มันก็แบบว่าเอะใจนิดหนึ่ง อะไรอย่างเงี้ย ใช่ครับ
เราก็กลัวเวลาไปส่งเขา
ใช่ ใช่ ก็กลัวเหมือนกัน
แล้วตอน ปกติเขาจะออกมาตอนกลางวัน หรือออกมาตอนกลางคืน หรือไม่ ไม่ค่อยได้ออก
ไม่ค่อยออกเลยครับ แทบจะไม่ค่อยออก
หมกตัวอยู่ในบ้านเลย
ใช่ หมกตัวอยู่แต่ในบ้านเลยครับ ไม่เคยเห็นออกมาเลยครับ
แล้วเขาที่ขอความเป็นธรรม จะมีเหตุร้ายนี่ เขาเคยมีปัญหาอะไรกับใครเปล่า?
ผมก็ไม่ ผมก็ยังไม่แน่ใจหรอกครับ แต่ว่าแบบว่าอาจจะต้องแบบว่า มีเหตุจริง ๆ ไม่งั้นเขาไม่ถึงกับต้องไปติดหรอก